สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่เมืองอีชอนนะคะ จังหวัดคยองกิโดค่ะ ที่นี่คือสวนสาธารณะนะคะ นี่คือแผนผังนะคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อชูชีพนะคะ เอาไว้เผื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉิน เพื่อช่วยเหลือคนที่อาจจะตกน้ำนะคะ ที่นี่มีการรักษาความปลอดภัยอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นป้ายห้ามนะคะ มีห้ามว่ายน้ำดูจากรูปภาพเลยนะคะว่าห้ามตกปลาแล้วก็ทิ้งขยะค่ะ อากาศที่นี่กำลังเย็นสบายเลยค่ะ ไม่ร้อนและก็ไม่หนาวนะคะ กำลังอบอุ่นพอดีเลย ตอนนี้ต้นไม้ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนิดๆแล้วนะคะ แต่ยังไม่มากเท่าไหร่ค่ะ ถ้าถึงตอนที่เปลี่ยนสีเต็มไปหมดน่าจะสวยมากๆเลยค่ะที่นี่อะค่ะ ที่สวนสาธารณะเขามีป้ายห้ามสูบบุหรี่ด้วยค่ะ
เจอกระต่ายสี่ตัว
ที่สวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ ก็จะมีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะ เกี่ยวกับการแกะสลักหัตถกรรมศิลปะไม้นะคะ อันนี้คือบริเวณข้างในห้องที่เราจะเข้าไปดูพวกตู้ไม้นะคะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าชมได้ฟรีค่ะ อยู่ในช่วงเขาจัดกิจกรรมด้วยนะคะ เพราะว่าข้างในมันมีอีกแต่เขาไม่ให้เข้าช่วงนี้โคโรนาด้วยค่ะ ก็ให้ดูแค่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะดูไปเรื่อยๆนะคะ มีแต่สวยๆเลยค่ะ อันนี้เราออกจากพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ เราก็จะเดินเลาะๆไปริมน้ำนะคะ แล้วก็จะมีสวนหย่อมดอกไม้ เดี๋ยวให้ดูดอกไม้สวยๆก่อนนะคะ เราก็จะเดินริมทางไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามีน้ำตกจำลองอยู่ฝั่งนู้นของแม่น้ำนะคะ เดี๋ยวค่อยเดินไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ